เราจะเริ่มจากที่ คุณ สู่ปลายรุ้งดีไหมคะคุณสู่ปลายรุ้งข้างคุณมดนะคะคุณสู่ปลายรุ้งสุนทรนะคะจากภูพานอโศกค่ะวันนี้นำสินค้าอะไรมาขายบ้างคะ
ค่ะ วันนี้ก็มีซุปงางอกค่ะ
ซุปงางอกไหนขอดูซุปงางอกหน่อย
ซุป ซุปข้าวกล้องงอกผสมงางอก
อันนี้ก็คือซุปงาดำงอกผสมข้าวกล้องงอก
ค่ะ แล้วก็ซุปงางอก
อืม
เอ้ย ซุปข้าวกล้องงอกผสมถั่วห้าสีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นเจ้าของสินค้าเปล่าจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่ใช่
อ่าอันนี้ซุปข้าวกล้องงอกผสมถั่วห้าสี อันนี้ก็คืออาหารเสริมที่
ค่ะ ใช่
เราจะใช้แทนอาหารเสริมทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าเป็นอาหารที่มีคุณประโยชน์
ค่ะ มีคุณประโยชน์
ทราบว่าข้าวนี่ปลูกเองด้วยหรือเปล่า
ก็มีปลูกเองแล้วก็รับมาจากเครือข่ายกสิกรรมไร้สารค่ะ
แปลว่าข้าววัตถุดิบที่อยู่ในนี้ไร้สารพิษ
ข้าว ไร้สารพิษ
ค่ะ
ย่อหาไม่ได้ง่ายๆนะคะ ไร้สารพิษแล้วมาทำเป็น
มีพี่น้องคนไหนที่ซื้อซุปข้าวกล้องงอกจากภูพานอโศกไปบ้างคะ มีไหมคะ
มีใครได้ซุปข้าวกล้องงอกไปบ้างแล้ว
ไม่มีเลย
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ ต้นทุนเท่าไหร่
ต้นทุนร้อยหนึ่งค่ะขายเจ็ดสิบ
ต้นทุนหนึ่งร้อยบาท
ขายเจ็ดสิบค่ะ
ขายในราคาขาดทุนเจ็ดสิบบาทใครยังไม่ได้ไปซื้อไป
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อนะคะ เพราะว่าอันนี้กินยังไงเนี่ย
ก็ชงใส่น้ำร้อนค่ะค่ะน้ำร้อน
ชงใส่น้ำร้อนเหมือนเราชงแทนกาแฟเลยดีไหม
ได้ค่ะแบบนั้นก็ได้
อ๋อนั้นเพราะฉะนั้นขอ
เป็นอาหารเสริมนะคะ
ขอรบกวนส่งเสริมตัวนี้นะคะ อาจจะแทนกาแฟก็ได้อาจจะแทนตัวอื่นๆที่ทำให้เรา
ค่ะ อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่สาร
อ่า
โปรตีน
อาหารที่เป็นประโยชน์มีโปรตีนด้วยนะคะ
ลดไขมัน ลดไขมันเหมาะกับเรา
ลด
คือใครใครใครที่อยากจะรักษาหุ่นนะคะอยากจะงดอาหารเย็นนะคะแล้วยังมีความรู้สึกหิวอยู่ก็จะใช้
ค่ะ
ตัวนี้แทน
ตัวนี้แทน
ตัวนี้
ได้นะคะทดแทน
ได้ ส่วนตัวนี้เป็นโจ๊กข้าวกล้องงอกของมะลิ
ค่ะ
อ่าตอนเช้าตอนเช้าเช้านะคะเอามาคนกับน้ำร้อน
คนค่ะ
ค่ะอาจจะใส่ผักใส่อะไรไปบ้างนะคะก็กินกินตอนเช้าได้เลยเป็นข้าวไร้สารพิษปลอดสารพิษจากที่ต่างๆมีขมิ้นชันผสมกับข้าวด้วยเพื่อให้บำรุงเออหรือเพื่อให้ท้องมัน
ได้ค่ะ เป็นโจ๊ก ค่ะ จะมีขมิ้นชันด้วยแต่ไม่ได้เอามาผสมขมิ้นชันด้วย ใช่ เพื่อ รักษาโรคกระเพาะด้วยค่ะเป็นสมุนไพรด้วย
รักษาโรคกระเพาะไปด้วย อาหารเป็นยา
อันนี้ก็เป็นข้าวชงค่ะ ข้าวงอกเป็นข้าวยี่สิบสายพันธุ์กับข้าวไรซ์เบอรี่ค่ะ
ข้าวงอก อันนี้เท่าไหร่ราคาต้นทุน
อันนี้ต้นทุนสี่สิบสองค่ะ ขาย
ใคร
ขายสามสิบค่ะ
ต้นทุนสี่สิบสองขายสามสิบเท่านั้น
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจนะคะนี่เวลาเวลาทานนี่ทำยังไงคะเอา
อันนี้เวลาทานทำไงคะ
อ่ะ
ใช้โรยหรือว่า
อันนี้จะมีอยู่ห้าซองค่ะ เป็นแพ็คเล็กค่ะ
อ๋อเห็นถ้วย
เอาแพ็
ค่ะ
ค่ะ
คเล็กมา ไอ้แพ็ค
ข้าวพื้นเมืองยี่สิบสายพันธุ์
ค่ะ
เป็นซองเล็กๆเอามาชงหรือเปล่าวิธีการดื่ม นี่เขาบอกว่าประกอบด้วยข้าวพื้นเมืองยี่สิบพันนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียวอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ งาดำขาวอีก สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
ตัวนี้เป็น
วิธีชงก็คือ
วิธีชงก็เอาเอาน้ำร้อนใส่ในแก้วก็เหมือนกับชงเครื่องดื่มทั่วไปธรรมดา
อ๋อค่ะ
น้ำร้อนใส่แก้วแล้วก็ฉีกซองนี่คนคนคน
สี่ซองคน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 ให้แตก
หนึ่งถ้วยนี้สามารถแทนข้าวหนึ่งจานได้เลยไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะ งดอาหารนะคะแล้วก็ใช้เครื่องดื่มแทนก็ได้
ค่ะ
อันนี้ข้าวกล้องงอกไลเบอรี่
เป็นข้าว ไรเบอรี่ค่ะเป็นข้าวหอมนิลกับข้าว หอมหอมมะลิผสมกัน
อ่า
แล้วก็
ธัญพืชเพราะงอกอีก
ใช่
ห้าชนิดรู้สึกว่ามานี่ภูพานมานี่คุณภาพเต็มคับถุงเลยมาเลย
ห้าชิ้น ค่ะ
อ้าวมาแล้ว
ค่ะ
อ่ะ
คุณวัฒนาปทุมทิพย์นะคะตะกร้าสารจากศรีโคตบูรณ์นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพบกับคุณวัฒนาค่ะ
มาแล้วเราเราจะขยับเก้าอี้ให้ <laughs> รู้สึกว่าเราจะธรรมชาติเกินไปไหมเนี่ย
ค่ะเรากลับไปที่คุณสู่ปลายสู่ปลายลุงนะคะภูพานอโศกสินค้าที่จากภูพานอโศกเนี่ยนะคะเป็น
เดินไปเดินมาเดินมาเดินไป
วัตถุดิบก็ใช้ ใช้ข้าวที่ปลอดสารพิษนะคะ
เป็นวัตถุดิบ เดี๋ยวถามก่อนภูพานอโศกหลายคนอาจจะไม่รู้จักภูพานอโศกนี่อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะอำเภอวังสามหมอค่ะเป็นแค่กลุ่มเล็กๆค่ะ
อยู่อุดร
ค่ะ
ยังไม่ใหญ่
กลุ่มเล็กๆนะคะ
ค่ะ
ชาวอโศกเนี่ยจะมีเป็นชุมชน แล้วก็เป็นพุทธสถานสังฆสถานหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็จะมีชุมชนที่เป็นชุมชนญาติธรรมนะคะที่รวมกลุ่มกันภูพานอโศกอยู่ที่อุดร
จังหวัดอุดรอำเภอวังสามหมอค่ะ
ค่ะ
<laughs> พี่น้องพี่น้องพี่น้องหน้าเวทีนี้ช่วยดูแลรักษาเวทีให้เราอย่างดีนะคะ
ค่ะ
ไม่ <laughs> เป็นไรพูดกันพูดพูดนิ่มๆก็ได้นะคะ <laughs> อากาศร้อนอากาศร้อนขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ช่วยดูแลหน้าเวทีให้นะคะ ภูพานอโศกเนี่ยบอกว่ามาจากอุดรไหนใครมาจากอุดรมาคะมีคนมาจากอุดรไหม <laughs> ดูดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เราอย่างดีเลยเจ๊พึ่ง
ค่ะ
ถามหน่อยใครมาจากอุดร ไม่มีเลยเหรอ ลาลีเมื่อกี้เห็นมาจากทุกจังหวัดเลยอะ
มาจากราชบุรี
<laughs> มาจากไม่มีใครมาจากอุดรเลยมาจากภูพานอย่างเดียว
ค่ะ
แม่มีคนอุดรมาด้วย หกเดือนแล้วนะคะมาอยู่ด้วยกันหกเดือนแล้ว
สินค้าที่ภูพานอโศกนำมาจำหน่ายก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวนะคะ
ค่ะจากข้าวค่ะ
ค่ะ
จากข้าวทั้งหมดค่ะอยู่ที่ภูพาน
ค่ะเป็น ข้าวปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องเอ่อ
ปลอดสารพิษ
ถ้าเราได้ได้ซื้อสินค้าพวกนี้นะคะเป็นพวก ข้าวที่แปรรูปแล้วเรามาชงดื่มเพื่อสุขภาพเนี่ยก็จะได้ประโยชน์เต็มที่นะคะอยากจะโฆษณาอะไรเกี่ยวกับสินค้าที่นำมาจำหน่ายบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็สินค้าเที่ยวเท่าที่มีก็ก็ที่จะมาขายในกรุงเทพส่วน จะส่งมาที่แด่ชีวิตหรือพลังบุญนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครต้องการเอ่ออาหารเสริมที่มีสุขที่
ที่ดีต่อสุขภาพ
บำรุงสุขภาพที่ดีต่อสุขภาพก็ให้ไปที่แด่ชีวิตและพลังบุญค่ะ แล้วก็มีร้านรอบๆแถวนั้นที่เล็กๆ
อืม ค่ะ
แต่เขาบอกว่าราคาปกติใช่ไหม
อยู่แถวนั้นทั้งหมดค่ะ ราคาปกติค่ะ
ค่ะ
มาขายที่นี่ก็ลดลดลง
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สามสิบ
ค่ะ
ค่ะ ถ้า
เปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นพี่น้องซื้อในงานตลาดอาริยะเนี่ยได้ราคาพิเศษถูกพิเศษนะคะนำไปใช้แล้วได้เห็นคุณประโยชน์แล้วตามไปซื้อได้ที่ร้านพลังบุญ
มาซื้อที่นี่ก็ได้ถูกหน่อย ค่ะ พลังบุญและแด่ชีวิตค่ะ
ค่ะ ร้าน แห่งชีวิตนะคะ
แด่ชีวิต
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 บริษัทแด่
ใช่
นะ
ชีวิต
ค่ะ
คะที่สันติอโศกนะคะที่กรุงเทพได้ในราคาปกตินะคะซึ่งเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพแล้วก็ปลอดสารพิษจริงๆ
ค่ะใช่ค่ะ
ปลูกเองอาจจะมีของชุมชนครอบครัวข้างๆบ้างแต่รับประกันว่าไร้สารพิษปลอด
นะคะ
ไร้สารพิษค่ะ
สารพิษ
ปลอดสาร
ทีนี้น่าสนใจ
ระดับ ไร้สารพิษ
ไร้สารเลย
ค่ะน่าสนใจอีกอ่ะอีกอีกด้านหนึ่งนะคะสินค้าเนี่ย จากข้าวที่เรานำมาแปรรูปมาเป็นมาเป็นข้าวชงเนี่ยนะคะ ก็ทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้นตรงนี้มีพี่น้องบางคนอาจจะสนใจที่การทำธุรกิจแบบนี้ด้วยมีข้อแนะนำอะไรไหมคะ
ก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็ไปดูที่กลุ่มได้ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับอยากให้ไปศึกษา อยากให้ทุกคนได้ไปศึกษาเผื่อว่าจะเอาจะเอาสิ่งที่
อืม
ที่ไม่รู้แล้วก็มาแปรรูปในครัวเรือนได้ค่ะ อยากให้ไปศึกษาดูค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นธุรกิจอันหนึ่งนะคะที่พี่น้องถ้าใครสนใจนะคะเป็นการแปรรูปเอ่อเกษตรกรรมสินค้าจากเกษตรกรรมใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็นำมาแปรรูปเป็นเอ่อเรียกว่าพร้อมดื่มใช่ไหมคะ
ค่ะ พร้อมดื่มพร้อมชง
ค่ะเพื่อความสะดวกแล้วก็ช่วยบำรุงสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะคะเพราะว่าผลิตจากผลิตผลผลิตที่ปลูกเองรับประกันคุณภาพว่าไร้สารพิษปลอดสารพิษแน่นอนนะคะแต่ว่ากลุ่มภูพานนี้มีคนอยู่เยอะไหมคะ
ค่ะ
ก็ตามสมาชิกก็ยี่สิบกว่าคนได้ค่ะ
มีหลักเกณฑ์
แต่ที่ที่อยู่ประจำก็ประมาณสิบคนค่ะ
มีหลักเกณฑ์ในการอยู่ในกลุ่มในชุมชนไหมคะ
ก็ไม่มีค่ะ ก็ ต้องการแค่คนที่เอ่อมีศีลธรรมหน่อยเข้าไปอยู่ที่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ
ดูด้วยเราไปอยู่แล้วก็จะรู้เลยว่าคนนี้มีคุณธรรมหรือไม่มีคุณธรรมมีศีลธรรมหรือเปล่าถ้าไม่มีศีลธรรมก็อาจจะต้องให้ออกไป
มีของ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ก็ต้องเอาให้ออกไปค่ะ คืออยู่ด้วยกันไม่ได้
มางานนี้มางานนี้ตั้งใจจะมาเอามาเยอะไหมคะผลิตภัณฑ์งานนี้
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ก็ที่เอามาก็ประมาณหกเจ็ดอย่าง แต่ที่เอาขึ้นเวทีก็แค่นี้ค่ะ
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าต้องการก็ไปดูได้
ตั้ง
มีมีเยอะค่ะ เอามา
ตั้งใจว่าจะขาดทุนสักเท่าไหร่คะงานนี้
งานนี้ คำนวณสี่หมื่นกว่าค่ะ
กะว่างานนี้สามวันนี้จะขาดทุนประมาณสี่หมื่นกว่าบาทนะคะสี่หมื่นกว่าบาท
สี่หมื่นกว่า ค่ะ
เมื่อวานนี้มีคนสงสัยว่าทำไมเราจะต้องมาเสียเงินมาขาดทุนแล้วเราอยู่ได้หรอชุมชนภูพาน
อยู่ได้ค่ะ
คิดยังไงคะถึงได้มายอมขาดทุนในในช่วงนี้
ก็อยากมาทำบุญร่วมกับพี่น้องค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงค่ะแบบไม่ต้องไปกินสิ่งของที่มันมันมีสารเคมีอะค่ะ ในเมื่อของของเรามันไร้สารพิษอยู่แล้วก็ต้องอยากให้พี่น้องทุกคนได้กินด้วยทานด้วยหมดทุกคนค่ะ
ค่ะ
เจ๊มีอะไร
พี่น้องคะก็ นะคะใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจากภูพานอโศกนะคะเป็นสินค้าที่เรียกว่าเป็นอาหารเสริมนะคะใครที่อยากจะกลับบ้านไปถือศีลแปดต่อ จะไม่ทานอาหารเย็นนะคะจะดื่มใช้เครื่องดื่มซึ่งเป็นข้าวที่มี แปรรูปแล้วปลอดสารพิษนะคะแล้วก็ได้วิตามินได้ คุณค่าทางอาหารครบถ้วนนะคะก็ไปซื้อสินค้าที่นี่นะคะในตลาดอาริยะได้ราคาพิเศษด้วยนะคะเจ้าของตั้งใจจะขาดทุน สี่หมื่น บาทนะคะพี่น้องครับปรบมือให้กับคุณสู่ปลายลุงสุนทรจากภูพานอโศกค่ะ
เชิญเลยค่ะเจ๊พึ่ง
ค่ะเดี๋ยวเรามาที่ ท่านต่อไปดีไหมคะ สุภาพบุรุษที่นั่งอยู่ข้างพี่พึ่ง
ค่ะ
คุณภูบุญ
สุภาพบุรุษนี่หน้าตาคุ้นมากเลยนะคะคุณภูบุญหวังภูกลางนะคะจากวังภูไผ่ฟาร์มสเตย์ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ขอเจริญธรรมสนุกดีพี่น้องที่เคารพครับ โอ้วันนี้รู้สึกว่า เห็นพี่น้องซื้อของแล้วโอ้ สิ่งที่ขายดีที่สุดในงานนี้ทราบไหมครับว่าคืออะไรครับ ถุงผ้าครับ
ถุงผ้านี่ราคากี่บาทบ้างคะอาภู
ห้าบาทหรือยังไงเนี่ย
ห้าบาทมันมีห้าบาทแล้วก็สิบบาทใช่ป่ะเพราะว่าเราจะ
ใบละห้าบาท
ขายดีมากเลยครับเพราะว่า
พยายามส่งเสริมให้ใช้ถุงผ้าขายห้าบาทกับสิบบาทใครยังไม่ได้ซื้อแวะเข้าไปซื้อค่ะอาภูบุญวันนี้เอาอะไรมาขายคะ
ครับ อ๋อก็มี มีสองกลุ่มครับอ่ากลุ่มแรกนี่จะเป็น อ่า เป็นพวกอาหารของพืชนะ อ่าเป็นพวกปุ๋ยสาหร่ายสไปรูลิน่านะพวกนี้หมักจุลินทรีย์นะครับ อ่า
ใช้ทำอะไรคะ
ร้อยยี่สิบ อ๋อก็ใช้เป็นอาหารของของพืชดูแล
ทำยังไงบ้างคะ
เป็นปุ๋ยน้ำใช่ไหมคะ
ถ้าสมมติว่าที่บ้านของพี่น้องเนี่ยปลูกผักจะทำยังไงคะจะเอาเนี้ยไป
อ่า ก็เอานี้ไป น้ำยี่สิบ น้ำยี่สิบลิตร
น้ำยี่สิบลิตร
แล้วก็ใส่ไปยี่สิบซีซีนะครับยี่สิบถึงห้าสิบซีซีนะไปผสมนะครับก็จะทำให้
อย่างนี้เขาเรียกว่าหนึ่งต่ออะไรคะ
อ่า น่าจะ
ยี่สิบน้ำยี่สิบซีซีเอ้น้ำยี่สิบลิตรต่ออันนี้ยี่สิบซีซี
น่าจะหนึ่งต่อร้อยประมาณนั้นนะ
ประมาณหนึ่งต่อร้อยนะคะ
ครับ มันจะทำให้พืชนะครับมีประสิทธิภาพสูงเพราะมันมีโปรตีนสูงนะครับ
ได้ทั้งไม้ดอกไม้ใบ
อืม
ครับได้หมดเลยครับทั้งไม้ดอกไม้ผลเป็นข้าวเป็นอะไรก็ได้หมดนะครับ
เลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ขวดนี้โดยปกติจะขายเท่าไหร่คะอา
อันนี้ ขายร้อยร้อยยี่สิบครับ
โดยปกติจะขายร้อยยี่สิบ
วันนี้ขายครึ่งราคาหกสิบครับ
ในงาน
งานนี้มาลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะขายหกสิบบาทมีมาเยอะไหมคะขวดนี้
ครับครับ หกสิบบาท ก็มีมาประมาณห้าร้อยขวดครับ
ห้าร้อยขวดหมดไปครึ่งหนึ่งยัง
ตอนนี้ ตอนนี้ขายไปน่าจะน่าจะถึงครึ่งแล้วขายดีมากครับขายดีมากเพราะว่าคราวก่อนมาขายแล้วก็คนเขาไปทดลองใช้ก็เห็นผล
ครึ่งละ อืม วันนี้เตรียมตัวนะคะวันนี้หรือพรุ่งนี้เตรียมตัวคนเยอะแน่
อ่า แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็เป็น กลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับอันนี้สำหรับพืชที่เป็นหัวเป็นรากเนี่ยดีมากเลยนะครับอืม
ค่ะ
สำหรับพืชที่เป็นหัวเป็นรากอย่าง
พืชหัวเป็นราก
ครับก็ใช้คล้ายๆกันครับ
เช่นมัน อย่าง
เช่น
มันจะ
เช่นมันหัวไชเท้
เผือกมัน
ครับครับ
า
บอกมีมีคนที่เขาไปใช้กับมันเทศใช้กับพวกที่เป็นหัวนะ
ใช้คล้ายๆกันหรือเปล่าคะ ค่ะ
โอ้หัวใหญ่
หัวใหญ่ดี
ผิดปกติเลยครับ
เอาไปผสมน้ำคล้ายๆอย่างนั้นไปค่ะหนึ่งต่อร้อย
ครับก็ก็เหมือนกันครับไปฉีดพ่น
แล้วก็เอาไปฉีดพ่น หรือไม่ก็ลด
ครับหรือว่าเราจะใช้สองตัวนี้ผสมกันก็ยิ่งสุดยอด
ใช้บ่อยได้
ค่ะ
อ่าก็มีปุ๋ยอินทรีย์ของชาวโศกไม่ปุ๋ยงอกงามปุ๋ย
ใช้ได้บ่อยแค่ไหนคะ
ขวัญดินอะไรต่างๆก็ได้ขวัญ
ค่ะ
ค่ะ
กสิกรดีมากเลยอันนี้จะเป็นแบบปุ๋ยน้
อืม
อันนี้ใช้ร่วม
ช่วยเพิ่มพลัง
ำใช้ร่วมกันได้ครับ
กันใช่ไหมคะกับปุ๋ยเม็ดค่ะ
ใช้บ่อยแค่ไหนคะ
ก็ ก็ตามเหมือนอย่างที่พืชอื่นปกติที่เขาใช้เร่งช่วงมีดอกช่วง
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีประมาณ
แต่ว่าวิธีการใช้มีอยู่ในฉลากเรียบร้อยแล้ว
สองสามช่วง ถ้ามีมีฉลากเรียบร้อยครับผม
อันนี้เอามาคล้ายๆกันไหมคะหมายถึงว่าจำนวน
อ๋อจำนวนก็พอๆกันนะครับคือมี น้องๆที่เขาอยู่แกลงเขามาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเรื่องนี้ หลังจากที่เขามาทำให้ราชธานีอโศกแล้วก็ที่สันติอโศกเขาก็ ทำอยู่ที่บ้าน หลังจากมาเปิดตลาดขายที่ตลาดอริยะก็มีคนเอาไปใช้แล้วเกิดผลก็โทรมาอะไรเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจะมีแฟนเก่าๆที่เขาเคยใช้
ที่เคยใช้
ตามมาซื้อค่ะ
เขาก็จะมาซื้อกันก็ไม่นึกว่าจะขายดีก็ขายดีเช่นเดียวกัน
คนกรุงเทพนี่เขาปลูกผักกันไหมคะ
ก็จะมีพวกต้นไม้ไม้กระถางอะไรเนี่ย
แต่ว่าพวกเราไม่ใช่คนกรุงเทพสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ปลูกต้นไม้ในสวนใน
ปลูกต้นไม้อยู่
อ่าเขารัก
ปลูก
บ้านนะคะ
ต้นไม้ครับดูแลไม้
สวน
ค่ะ
กระถางหรือบางทีพวกไม้ดอกพวกกล้วยไม้พวกอะไรก็ดูแลได้นะ
ค่ะ
นะ
ขวดนี้ในงานนี้ขายขวดเท่าไหร่คะ
สามสิบครับอันนี้ราคาหกสิบเราขายสามสิบครับ
ราคาขาย ราคาราคาขายปกติหกสิบงานนี้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือสามสิบ
ครับ ครับ ครับ
สามสิบบาท
ตัวอื่นล่ะคะ
อ้าวทีนี้ อันนี้จะ เป็นน้ำอัลคาไลน์น้ำด่างนะครับ